ป๊าดพี่น้องเบิ่งไข่นกงวง หลายหลายพุ่นน่ะ หนึ่งสองสามสี่หกเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดสามสี่ เจ็ด สิบสิบเอ็ดไข่สิบเอ็ดฟอง แตกฟองหนึ่ง ตีเป็นเลขไหมพี่น้องพุ่นน่ะ ปาด ตัวบักใหญ่ดังพี่น้องข่อยจนสิซอกตายแล้วข่อยกรีดลั่นเลย อันนี้มันใกล้สิแดนเข้าเจ้าแล้วนะพี่น้องใกล้สิแดน เขตแดนเข้าเจ้าบัดนี้ข่อยกรีดแบบ คนตกใจสุดขีดพี่น้องอย่าคิดเบิ่งเออข่อยจนเสียงสั่นข่อยบ่เคยเห็นว่ามันไก่ปานนี้เนาะ ตะคุ่มตะคุ่มแล้วว่าแล่นพึบต่อหน้าข่อยแม่ข่อยตัดต้นไม้ตั้งหลายต้น มันบ่แล่นแม่พี่น้อง มันก็กำลังสิฟักไข่ของมันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ตนอยู่ข่อยบ่ได้ตั้งใจเด้อพี่น้อง เออ เต้นพึบโลดโอ้ยข่อยก็ ตกอกตกใจพี่น้อง แล่น มันก็ตกข่อยตัวบักใหญ่มันมันคนเจ้าคิดเบิ่งพี่น้อง คุมลุมคุมมาอุตุดอุตุดอุตุดมาว้าย สั่นสั่นสั่นเบิด ตกใจเด้อสิเอิ้นพ่อใหญ่มาเบิ่งอยู่บัดนี้เขาสิกลับมาฝากบ่ฮื้อพี่น้อง หรือเขาสิกลับมากินอยู่บ่ฮะถ้าเกิดบ่กินข่อยสิเอาไปกินบ่วะ <laughs> ข่อยก็บ่กล้ากินดอกพี่น้องเพราะว่าลางคนเขาเจ้ามันผิดเด้เขาเจ้า แต่ว่าก็บ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นจังไดพี่น้อง อืม อ้าวผีคือมาออกมาผีบักหลายเอ้ยโอ๊ยเอาอีกแล้วล่ะฮ้องอีกแล้ว รีดสนั่นหวั่นไหว มันเป็นไข่อีหยังเนาะ อ๋อผีไข่แตกมายั่วอยู่พี่น้องผมันตกใจข่อยได้นี่พี่น้อง บางบางครั้งมันเหมือนกับความรู้สึก ทำไมไข่มันแตกอะพี่น้องหรือว่ามันเขามากินวะ มันเป็นไข่อะไรแล้วเขามากินหรือเปล่าวะ ฮะหรืออีหยังแต่เมื่อวานนี่ก็เว้าก็เว้าข่อยก็มาตัดต้นไม้อยู่นี่แหละพี่น้อง ตัดเมื่อวานนี่ก็มาถ่ายคลิปตรงนี้นี่นี่ตรงนั้นเลยนั่น ปาด เบิ่งแต่ละมื้อนี่ข่อยก็ตัด ตัดต้นไม้ วันนี้นะตั้งเป้าไว้มื้อละยี่สิบต้นแต่ว่ามื้อนี่ทื่นไปแล้วสามสิบต้นเลยพี่น้อง นี่ต้นขนาดแค่นี้แหละพี่น้องนี่นี่ กำลังเฮ็ดเถียงพอดีนี่นะ ข่อยตัดออกว่าพวกข่อยเสียน เฮ็ดหัวใหญ่หม่องนี้นะ เบิ่งแดนเขาเจ้าเห็นบ่ โอ้ข่อยต้องหาคำตอบให้ได้ได้นี่ว่า มันคืออะไร เออได้หน้าที่ระทึกใจคัก ตึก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  ฮ้องกรีดสนั่นหวั่นไหวเลย อืมข่อยย่านพวกงูพวกหยังมากินเขาเด้บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะข่อยบ่ฮู้ว่า แม่เขาหรืออีหยังหั่นนะพี่น้องเออ ข่อยตกใจนึกว่างูใหญ่หั่นแหล้ว โอ้ยมาเด้อคนเอ้ยมาเด้อคนเอ้ยซั่นดอก พ่อไข่พ่อโชคใหญ่บ่เมื่อเช้าซื้อลอตเตอรี่ได้พี่น้อง เมื่อเช้านี่ไปซื้อไอ้ เมกะกับอันพาวเวอร์ เมกะเมกะบอกับ <laughs> เมกะบิลเลียนกับอัน พาวเวอร์บอเนาะลอตเตอรี่อเมริกาเนาะพี่น้อง ซื้อไว้ทะลุ่นพี่น้อง ซื้อซุซุอาทิตย์พี่น้องแต่ว่ามันออก รู้สึกว่ามันสิออกวันพุธกับวันศุกร์หรืออิหยังสักอย่างนี่ล่ะ โอ้ยอิหยังล่ะ เสียงคน นี่ข่อยย่างมาด้านหน้านี่เปียงหนึ่งมันสิเป็นแบบ ตัดหม่องพุ่นนะตีนเขา ตีนตีนพ่อเฒ่านี่บัดนี้เปียงนั่นมันสิเป็นเปียงของข่อยอีกบัดนี้พี่น้องอันนี้เปียงของข่อยคือกันแต่ว่ามันเป็นสิสลับกันนะนะพี่น้อง อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวจักหน่อยจังสิโทรเอาพ่อใหญ่มาเบิ่ง เอิ้นพ่อใหญ่เอามาเบิ่งอันนี้ <laughs> หน้าที่ระทึกใจคัก แต่อยากหัว ซื้อหน้าที่ แต่อยากหัวเจ้าของเด้อพี่น้องบ่ได้ว่าหัวอิหยังเด้ ตื่นตระหนกตกใจ กรีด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  ก็เขาย่างมาอยู่เนาะหมู่บ้านคือบ่เห็นซั่นน่ะหรือว่ามันมากับไข่ติหึ เฮ้ยมันคือไข่ในป่าเหรอพี่น้อง อืมขอโทษขออภัยเด้อฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำให้เธอตกใจนะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เธอทิ้งไข่เธอนะได้โปรดกลับมาเด้อ เจ้าไปอยู่ที่ไหน แล้วแล้วแล้วตัวอื่นมันสิมากินบ่วะตัวเหมือนเหมือนกับ สัตว์ชนิดอื่นน่ะเขาจะมากินเปล่าวะ อืม เทิงถ่ายคลิปเออเทิงถ่ายคลิปไปเทิงอัน ตัดต้นไม้เทิงนาทีระทึกใจโอ้ เขาท่า เพราะว่าข่อยต้องตัดหม่องหันออกให้พ่อใหญ่มาอั่น มาเอาต้นไม้ที่มันแมงออกหั้นนะพี่น้องอืม พ่อใหญ่ว่าเคลียร์ให้เบิดเลยเด้อว่าซั่นป๊าด เลาก็เฮ็ดข่อยก็เฮ็ดคือกันแบ่งหน้าที่กันพี่น้องพู้นน่ะ ว่ากับเมีย ซอยกัน แต่ว่าเพิ่นว่าเจ้าซอยข่อยได้หลายคักว่าซั่น เออมันเป็นหน้าที่ฉันก็เลยว่าไม่เป็นไรหรอก ฉันต้องทำอยู่แล้ว อืม พ่อใหญ่แฮ่งสิตื่นเต้นแล้วแล้วแล้ว เลามักสัตว์อะนะพี่น้อง เดี๋ยวสิทำท่าไปอั่นเฮ็ดให้เลาตกใจ สิโทรเอาเลา อืม เลาอยู่ในบ้านพู้นล่ะพี่น้องกับหมา ข้อยสิโทรไปกวนเลาให้เลามา เลาก็สิขี่รถ อืม ขี่รถ อั่น ขี่รถน้อยน้อยขี่รถกอล์ฟเลามานะพี่น้อง อืม ขี่รถมาเบิ่งว่าเกิดอะไรขึ้นแม่ใหญ่อันนี้ร้องโวยวาย เลาอาจสินอนหลับก็ได้อยู่ในบ้านแล้วบัดนี้ก็สั่นคนแถวนี้สิได้ยินเบิดละแบบคนเสียงหลง โอ้ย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 สั่นขวัญระทึก อกสั่นขวัญไหว อกสั่นขวัญหายบ่พี่น้อง เขาก็มันอุดมสมบูรณ์เนาะ มันก็เป็นหม้องหลบป่า แต่ว่าถ้าถ้าไปออกใกล้ภูเขา ก็กลัวสัตว์ร้ายสัตว์อย่างอื่นเนาะพี่น้องนะเขาเขาจะกลับมาหรือเปล่าเนาะ โปรดกลับมานะ เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยสิมาจอบเบิ่งว่าเขาสิยังบ่หั้นนะพี่น้องไข่มัน หลายไข่เนาะสิบสองหน่วย สรุปแล้วบ่แม่นสิบเอ็ดพี่น้อง โอ้บ่ได้ซื้อเลขอันนั้น หนึ่งสองเด้อพี่น้องหนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ติหึ ไข่ก็เป็นศูนย์ติหึแตกแตกสองหน่วย ถ้าเป็นตัวไหนเด้อเอาแล้วแต่สิตีเอา อืม อืม เทียบแม่นผู้ใดมีโชคหรือข่อยข่อยสิมีโชคบ่พี่น้อง ถ้าข่อยอั่น เงียบไปข่อยก็สิออกข่าวพุ่นล่ะ สาวไทย อันสาวไทยอเมริกา สาวไทยสะใภ้อเมริกา ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลใหญ่สิว่านี่เนาะ สิว่าโอ้ อืม ถูกรางวัล แจ็คพอตใหญ่ที่สุดอิหยังก็ว่าไป แต่ว่าใหญ่ที่สุดเขาเอาไปแล้วล่ะบางอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วที่ว่าคนอัน คนอิหยังที่มันออกข่าวนะพี่น้องคนสายลาวติหึ ที่เขามาอยู่ในประเทศอเมริกาถือ Powerball นั่นโอ้ ดีใจนำเขาหลาย พระเจ้าอวยพรเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะอืม ยังบ่ทันได้เซาเมื่อยอยู่พี่น้องยังตื่นเต้นอยู่ยังหายใจงาบๆอยู่ข้อยตื่นเต้นข้อย อันว่าเป็นหยังจั่งตัดต้นไม้ว่าติ ต้นไม้มันเป็นจักว่าจักพันต้นเนาะพี่น้องเจ้าคิดเบิ่งติล่ะจั่งซี้ ก็ พื้นที่อั่นยี่สิบกว่าไร่น่ะพี่น้องข้อยว่านะ เออ พื้นที่สองแปลงเนาะพี่น้องแปลงหนึ่งสิบกว่าบาทอีกแปลงหนึ่งอีกหั้นนะก็เป็นซาวกว่าน่ะ คิดเบิ่งเจ้าต้องตัด วันละเท่าไหร่ข้อยตัดวันละยี่สิบต้นน่ะ ตัดมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว หรือสองอาทิตย์ด้วยซ้ำน่ะนะ แต่วันนี้ไปสามสิบแล้ว มันต้องออกให้หมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดจวดจาดจวดจาดไปทางพุ่น เออ หน้าที่ระทึกขวัญ บ่เคยฮ้องจั่งซี้มาดนละพี่น้องบ่เคยตกใจแบบบักสุดขีดนั่นนี่เนาะ บัดนี้ก็สิสิได้ตกใจอีกล่ะอันถูก Powerball ล่ะ <laughs> ถูกลอตเตอรี่น่ะสิได้กรี๊ดดังกว่าเก่า จักสิไอ้ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหรือเปล่านะตกใจหลาย อืมแบบบักกรี๊ดกรี๊ดบักใหญ่เลยล่ะบัดทีนี้รอบนี้เนาะพี่น้องเนาะให้ถูกนะแม่เนาะพี่น้อง อืม ให้ถูกเนี่ยสิได้ไปบริจาคหลายๆ อืมหาบริจาคนำอัน สัตว์นำหยังแต่ว่าหมู่ข่อยก็เทิงเลี้ยงสัตว์เทิงบริจาคนำพี่น้องแบบว่าบ่ได้บริจาคหลายดอกแบบนำนำไอ้นำนำที่แบบหม้องอัน คลินิกสัตว์น่ะนะเขาสิมีแบบเหมือนบริจาคเหมือนบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องเออแล้วแต่ศรัทธา อืม